เปิดสเปรย์เลยหรือเปล่า GPJ เปิดสเปรย์ครับ
ครับผมแล้วบุรีรัมย์ก็เข้าประชิดได้สำเร็จแล้วมีการ ice wall cover อยู่กันจากนั้นบูแล้วเข้าประชิด2คนในหน้าของต้นโอและสเวนซี่ถือ shotgun ไปจู ice wall กันอยู่มูนชูจะรอดไหมแล้วโดนน็อกก่อนเลยครับอีวอนไปเก็บได้แล้วบุรีรัมย์เปิดน็อกได้ก่อนหนึ่งด้านหลังมีคนมาและซ้ำออกไปจากเกมอีกหนึ่ง
เฮ้ยหลัง
kill จากอีวอน
ครับหลังครับตรงนี้
อีวอนแจม
อีโวตเข้ามาแล้วในจังหวะหลังนี่ทางด้านบุรีรัมย์แตกเลยครับคือมีทางด้านตัวของทาโร่ที่เขาระวังทางหน้าของกล่องกับข้าวตรงนี้เมื่อวานทางด้านอีโวตนี่เหยียบกล่องกับข้าวกับระเบิดตรงนี้ของฝั่งบุรีรัมย์ไปแล้วแล้วทางด้านอีโวตเข้ามาซ้ำไฟตรงนี้เป็นทางด้านมิลินที่จบพลาดไปก่อนเลยที่ไปเก็บทางด้านต้นโอมาเก็บต้นโอมาแล้วกำลังไล่ฆ่าไล่คลั่งเลยอีโวตไปถึงตรงนี้เก็บบุรีรัมย์จบมาอันดับ4ไปได้ก่อนครับคือรับมือยากอยู่แล้วด้วยความที่ทาโร่เนี่ย
บุรีรัมย์ชุบได้ โอ้
JPJ อยู่บนบริเวณหอคอยด้วยแล้วคือต้องพยายามเคลียร์หอคอยแต่ในจังหวะเคลียร์หอคอยอยู่หลังแตกหลังระเบิดครับทางด้านอีโวตตรงนี้เล่นกับเปกัสซัสเอ็กที่ขึ้นไปยึดเนินแคมป์ที่เราคุยเมื่อสักครู่ได้สำเร็จ
บุรีรัมย์โดนแบบหลายทางมากๆต้องบอกว่า
Two way community
ใครเปิดก่อนนะทุกคนพร้อมแชมป์อยู่แล้ว
แล้วอีโวตคือวิ่งมาแบบโล่งๆเลยครับคือยังไงจะเอาแน่ๆคราวนี้ GPJ เหลือแค่ทาโร่คนเดียวบนหอคอยแล้วก็
ที่เรียบร้อยเหลือ5ทีมสุดท้ายครับแล้วนิกมาโดดมาอยากจะซัดเจ้าอาร์มก่อนเลยต้องวิ่งจูเข้ามาแล้วกลาง
เฮ้ยใครอ่ะ โอ้โห
ice wall หลบเข้าบ้านกันไปก่อน
ไม่ตายฮะไม่ตายแต่ว่าด้านหลังรอมาเติมอยู่อีกหนึ่งฟิลก็อต เล่นหลังบ้านนะสูตรมาตรงนี้ยิงทะลุมาแล้วในบ้านเยอะเหลือเกินนะไอวอลยื้อจังหวะตรงนี้กันไว้ เข้าไม่ได้ฮะโดน นี่ฮะระเบิดกดทำลายไอวอลตรงนี้ทิ้งไว้ก่อน ระเบิดไม่น่าจะมีปัญหาครับแต่สกิลรอตั้งรับเรียบร้อยฮะจากอัลฟาเดสได้คิวมา
ยังไงก็ต้องวิ่งออกนอกบ้าน
ระเบิดปลาสวดมาเจอแถบนี่ไปฮะโอ้โหนิกมากด2กด3ไหลต่อติดๆเหลืออีกหนึ่งฮะเจ้าอาร์มฮะ
เรียบร้อย
หลอดยากจริง15 คิวในเกมนี้ฮะยัดอยู่ในบ้านก็โดนสิฮะ
อาจจะตัดสินใจพลาดนิดนึงนะคือการวิ่งเข้าไปอยู่ในบ้านกัน4คนแบบนั้นมันโดนยิงจากด้านนอกกดเข้ามาจนสุดท้ายต้องกาง ice wall แล้วเราไม่สามารถ trade กลับออกไปได้นะครับจามจบอันดับที่5ไปเลยแล้วนิกมากเลยที่
ใช่ครับ
on fire สุดๆครับ
เข้มฮะเข้มสุดๆ
แล้วทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ย ทีมละคน2คนทีมละคน2คนนิกมากกาเล็กซี่กำลังเดินไล่เก็บเลยครับคิวไปน็อกได้แล้วอัลฟาเดย์ครับถูก
มา
eliminate โดยนิกมากกาเล็กซี่ออกไปในอันดับที่4
โอ้โห โอ้โหดูแต่ละจังหวะ quick scope ของเจ้าดิวฮะ ดิวปั๊มเลือดอยู่ดิวปั๊มเลือดอยู่ใช่ไหมฮะถูกสวนมาแต่ว่าเพื่อนยังเหลือเยอะอยู่นี่มาเก็บไปอีก3 kill เหมือนกันอย่างน้อยการันตีเกมนี้เกือบ20แน่ๆฮะไอวอลคนเดียวคนสุดท้ายดึงเพื่อนกลับมา
ครับเสาเหลือ2คนนะ
ฝั่ง ใช่ฮะวอนก้าขอมาจอด้านซ้ายล่างแล้ววอนก้า หัวเปิดตำแหน่งไปหน่อยระเบิดทำอะไรพวกเขาไม่ได้แต่ว่ากระสุนที่มันยิงสวนมาวอนก้ายิงมาเป็นดอทนะมันช้าเกินไปโดนคนที่มาเติมแล้วคนสุดท้ายสาวถูกเก็บไปฮะคอสคิวฮะ20 คิวการันตีให้กับทางฝั่งนิกมากาเล็กซี่ครับ
เดี๋ยวฮะ ตอนนี้เวก้าถูกบีบเหมือนกับไส้แซนด์วิชครับแต่ด้าออเรดี้ตามมาเล่นต่อแต่ในขณะนั้นจังหวะที่เสียงปืนมันดังขึ้นแล้วระเบิดละลายวอลมันกระเด็นกระจายกระจัดกระจกนี้เนี่ยตัวทางด้านบุรีรัมย์อ้อมเข้ามาในบริเวณทางด้านซ้ายออเรดี้ตรงนี้น็อกทางด้านคิวไปก่อนครับกิทไฮเก็บทางด้านฟ บูมอะโจนาแล้วตรงนี้ต้นโอ๊กไปขโมยมาเก็บตะวันมาด้วยแต่เป็นทางด้านของอีโวที่เคลียร์พอลโลกับฟีบูไปได้เหลืออีโวฟินิกกับบุรีรัมย์ครับ
เอาแล้ว 16 elim ตรงนี้แล้วน็อกก่อนด้วย
แล้ววัดกันต้นโอ๊กน็อกก่อนครับทางด้านอีโวฟินิกจะชาร์จแล้วครับตรงนี้เปิดทางด้านตัววงไปก่อนไม่รู้จะชุบได้หรือเปล่าว่ามีระเบิดละลายวอลตามเข้ามาอีกหนึ่งลูกมีอ้อมมาทางด้านปีกขวาด้วยนันบูรับอยู่คนเดียวตรงนี้ชุบขึ้นมาได้สำเร็จแต่ว่าต้นโอ๊กก็เหมือนต้องใช้ระยะเวลาในการฮิวเหมือนกันแล้วโดนทางด้านแฟนฟีตรงนี้ไปทางด้านอีโวนัวกับทางด้านบุรีรัมย์ในทางด้านขวาเป็นสเปซี่ที่รอ support อยู่ครับเดี๋ยวต้องดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะยังคบกัน 4-4 เหมือนเดิม 4-4 เหมือนเดิมแล้วนันบูไล่กดออเรดี้เกนไฮสวนกลับมาแล้วโมซี่ไปน็อกทางด้านโจนาได้ครับแล้วเปิดน็อกตรงนี้มาได้ก่อนเก็บโจนาหรือเปล่าออเรดี้ก็ไปน็อกทางด้านนันบูมาเหมือนกันเทกันไป
โอ้โจล่วง
1-1 เทกันไป 1-1 แล้วต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนี้มัน3แล้วเอ็กโพซี่วางระเบิดเก็บออเรดี้ทางด้านเอ็กโพซี่จะไปเก็บโจนาเอ็กโพซี่ไปเก็บออเรดี้มาเกนไฮเก็บเอ็กโพซี่ได้ครับจำนวนคนตอนนี้เหมือนจะเป็นบุรีรัมย์ที่ได้เปรียบหรือเปล่าหรือเท่ากัน
โอ้เหมือนจะตอนนี้ได้เปรียบครับบุรีรัมย์ครับ
เหลือโมชิเหลือแค่โมชิครับเหลือแค่โมชิแล้วอ้อมมา
โอ้แล้วดึงกลับมาหมดแล้ว
บุรีรัมย์เขาจะเอา double Booyah และโมชิปีนขึ้นที่สูงหวังให้ตัวเองรอดแต่บอกโทษทีเถอะน้องบุรีรัมย์จอง
โอ้ โห
Booyah นี้จ้าแล้ว double Booyah ไป
เดี๋ยวเจอแกปเปอร์บอกไม่ไหวแล้วตอนนี้พยายามจะดันส่วนตรงนี้ Attack All Around เข้ามาเจอ timing EA ครับแบบนี้เหนื่อยทั้งคู่โอ้และยิ่งดันครับยิ่งใส่ AA ยิ่งเจ็บ EA เข้ามาตอนนี้พยายามจะโถมด้วยด้านข้างครับธนโปรเต้ออกกันเข้ามาเล่นแล้วลีลิมิตเติมขึ้นไปหน้า3โฟกี้รับไม่อยู่กับเคโรแล้วเหลือปุนกรคนเดียว 1-4 ตัดลิมิตแล้วเบรกได้ไหมเหลือเจ้ากอนอีกคนเจ้ากอนก็เอาไม่อยู่แล้วไปแล้วเหลือปุนกรน็อกดาวน์ครับมีเข็มฉีดยารีบยิงก่อนแล้ว AA จบ3
เอาแล้วครับแล้วอย่างที่บอกจริงๆว่า EA มีโอกาสในการที่จะคว้า double Booyah ในเกมนี้มากๆเลยครับ timing ทำอะไรก็ดูดีทั้งนั้นครับด้านล่างเป็นตัวของทีมเอนเตอร์เทนเมนต์ที่กำลังเจ็บจัดๆจากการปะทะมาและจำนวนคนเหลือไม่ครบด้วยครับ
ลำบากใจแต่ว่าทีมแสบเองก็พยายามแลกกับการตัดเทมไป2คนแบบนี้ครับส่วนอีอารีนา จบแบบไม่ประมาทหรือจะรอแต่เหมือนจะไม่รอแต่โบเต้โอ้ยเจ็บนะเจ็บมีลูกซองชาร์จครับต้องระวังนิดนึงอยากจะเข้ามาเล่นแล้วสำหรับปูนาครับยิงเอเก้ากดดันไปก่อนแล้วตอนนี้โดนไล่ต้อนออกไปสำหรับทีมเอนเตอร์เทนเมนต์2คนเล่นแบบนี้ออกบ้านด้านซ้ายไม่ได้ด้วยครับอิลิมิตยิงล็อกเป้าเอาไว้อยู่อยากจะเล็กมาปูนาดันออกซ้ายเอเก้ายิงกดเข้าไปก่อนมีโดนเล็กน้อยแต่ว่าโปเต้ดักเก็บ2หัวไปเลยครับแล้วปิดจบเกมทันทีเป็นอีอารีนา
โอ้ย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  Double Booyah จาก E Arena ครับผมเมื่อวานไม่ได้ซัก Booyah วันนี้เปิดมา2เกมคว้าไป2ครับแล้วก็
ที่มีจังหวะโดนมือที่ 3 เข้ามาปะทะตรงนี้เปิด damage ไปลุกทำได้1นะ headshot เก็บไอเดียไป แล้วมาตัวที่ 2 หรือเปล่าฮะเป็นตัวของไอเดียที่ counter attack มาเหมือนกันนะแลกกันเป็นคนละ1
อุ้ย เจาะเข้าไปได้
นี่ one more one more double kill triple kill ไปแล้วแล้วขออีก 1หัวแตกอีก1ทีเก็บไป3แล้วตัวที่4กำลังจะมาเป็นบาเลตอยู่แล้วยิงทะลุตรงนี้ไปเก็บ4ไปเลยครับ
อุ้ย อุ้ย
one more
วัดโมเก็บเสียจากการเปิดทางของลุกและคอสคิวครับผม
CGG เกมนี้เข้มมากๆเข้มจริง
แล้วมีสิทธิ์จะบูย่าด้วยกับวงที่สวยแบบนี้
คนสุดท้ายจากเซาฮะตัวของกอที่ฉีกขวาไปน่าจะรอดยากที่เจอคนต่อหน้าคือ CGG ครับ17 kill การันตีแน่ๆฮะ มา 17 พร้อมกับ Booyah ในเกมแรกแผนที่แรกไปก่อนนะครับ
โอ้โหครับก็เรียกว่าการประสานทางในเรื่องของการไฟท์ครับของทาง CDG ที่ทำมาได้ดีจริงๆครับตั้งแต่เริ่มเลย